ก็ สวัสดีกันด้วยครับ วันนี้ผมก็มา <coughs> อยู่ในมินิรีวิวนะครับ ซึ่ง ก็ ไม่ได้ลงคลิปนานนะ ก็มาดูกันว่าวันนี้มีอะไรให้ดู นะครับ มีเตา แคมปิ้งนะครับของMR.DIY นะครับ ก็เป็นเตา ขนาดเล็กพกพานะ มาดูกันว่าข้างในมีอะไร เห็นว่าเขา ลดราคานะครับ จาก100กว่าบาทเหลือ 40 กว่าบาทนะครับ 49 บาทประมาณนี้อุ้ย โอเค ภายในแพ็กเกจนะครับ ก็ มาในแบบนี้เลย เป็นถุง เล็กๆเลยนะครับ นี่ นะครับ มาพร้อมกับคู่มือนะครับ ก็จะมีการใช้งานนะครับ แล้วก็ข้อเตือนระวังนะครับ โอ้มีภาษาอังกฤษ นะครับ แล้วก็ภาษารัสเซียนะครับ แล้วก็ภาษาจีน นะครับ ก็จะเป็น warning นะครับ เกี่ยวกับความร้อนแล้วก็เด็กนะครับ แล้วก็ควรใช้ในที่โล่งแจ้ง ครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานนะครับ ก็จะเป็น เช็คนะครับวาล์วแล้วก็ ยางนะครับ ก่อนที่ใช้งานนะครับ แล้วก็ confirm ว่านะครับ ให้มั่นใจว่าตัว เตานะครับ ปิดอยู่นะครับ ถ้าเรายังไม่ใช้งานนะครับ ในระหว่างการที่แบบเรา ทำการ ติดตั้งนะครับ แล้วก็ อะไรต่างๆนะครับ ลองเอาไปอ่านกันเองนะครับ ถ้าได้ใช้งานนะครับ โอเค ตัวกล่องมีแค่นี้นะครับ แล้วก็มาพร้อมถุงผ้า นั่นเอง มา นี่คือตัวเตาของเขานะครับ ขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ วัสดุผมไม่แน่ใจว่าเป็นเหล็กเกรดอะไรนะ ก็น่าจะเป็นเกรดโรงงานทั่วไปนะครับ ถึงขั้นสแตนเลสไหมก็ ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า นี่ครับเขาบางนะครับ ค่อนข้างบางนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเหล็กนะครับ ข้างในก็จะมีตะแกรงนะครับ แล้วก็จะมีนมหนูข้างในนะผมว่า ก็จะมีช่องอากาศอยู่ตรงนี้นะครับ โดยประมาณนะ แล้วก็จะมีวาล์วเร่งหรี่ตรงนี้ด้วยนะครับ นะ อันนี้ก็จะมี เป็นลูกศรนะครับ บวกก็คือเพิ่มไฟ ลบก็คือ ผ่อนจนถึงปิดนะครับ ตัวนี้อยู่ใน ตำแหน่งปิดอยู่ ข้างล่างก็จะเป็นเกลียว สำหรับใส่แก๊สปิกนิก ประเภท เป็นแก๊สซาลาเปานะครับ แก๊สซาลาเปาหน้าตาเป็นยังไง แก๊สซาลาเปาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นหัวเกลียว อันนี้ของไฟเมเปิลนะครับ สามารถหา แบบเอามาใช้งานได้ พวกร้านแคมปิ้งนะ มี อันนี้เป็นกระป๋องเล็ก ก็จะมีกระป๋องกลางกระป๋องใหญ่นะครับ แล้วแต่ท่านที่จะหาได้นะ ตัวนี้ก็เป็นแก๊สปิกนิกที่ใช้งานกันในวงการแคมปิ้ง ที่เราเห็นกันนะครับ ก็คืออาจจะมีแบบนี้นะครับ เป็นแก๊ส ที่เราเห็นตามท้องตลาดบ่อยๆนั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นแก๊สอเนกประสงค์ ใช้ในหัวพ่นไฟ ใช้ในแก๊ส แบบนี้นะครับ อันนี้ ของ อิวาทานินะครับ ก็จะใช้แบบนี้ นะ เป็นแก๊สแนวนอนนั่นเอง นะ แต่ตัวนี้จะเป็นแก๊สแนวตั้งนะครับ ส่วนใหญ่วงการแคมปิ้งจะชอบกันมาก เพราะว่า มันสามารถที่จะต่อเข้ากับ ตัวนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งหลายท่านเนี่ยอาจจะเคยเห็นนะครับ แต่ไม่ได้ซื้อเพราะว่า มันเป็น แบบนี้ คือเราจะหาแก๊สจากไหน ซึ่งเดี๋ยวนี้มันหาง่ายนะครับ จาก ตาม ร้านค้าออนไลน์ก็มีนะครับ อันนี้ไม่ยากเลย นะ แล้วก็วันนี้ก็จะมาเทสให้ชมนะครับว่า เราจะใช้ แก๊สกระป๋องแบบนี้ได้ไหมนั่นเอง ก็จะมีไอ้ตัวนี้เป็น ขาหยั่งนะครับ ตัวอะแดปเตอร์นะครับ พร้อมขาหยั่ง สำหรับแก๊สกระป๋อง นะครับ เพื่อใช้ร่วมกับ อุปกรณ์ที่ ใช้กับแก๊ส ซาลาเปานั่นเอง ตัวนี้ก็สั่งมาราคาไม่กี่บาทนะครับ 30 กว่าบาท 40 กว่าบาทได้มั้ง ลองไปหาดูใน แอป ช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ นะ ก็จะมีหน้าตาอย่างนี้นะครับ น้ำหนักค่อนข้างดีนะ ตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ ค่อนข้างดีเลย ผมบอกเลยว่าราคาเนี้ย โอ้ วัสดุโอเคเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นที่ใส่แก๊สกระป๋องยาว นะ ตรงนี้ก็จะเป็นเกลียว เหมือนเกลียวตัวนี้เลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหม เหมือนเกลียวเกลียวมันเป็นเกลียวเดียวกันนะครับ ไม่ต้องห่วง เป็นเกลียวมาตรฐานอยู่แล้ว โอเค ก่อนอื่นนะครับ มาดูกันว่า เขาใช้งานได้ไหมนะครับ เปิดกล่องมานะครับ มีแบบนี้เลย สดๆซิงๆนะครับ นะ ถ้าตุ้มตามก็ อาจจะไม่ได้ลงคลิปนะครับ <laughs> โอเค ก็บิดไปนะครับ บิดไปจนถึงจังหวะหนึ่งนะครับ มันจะตึงมือ ให้รีบ หมุน นี่ มันจะเป็นการเจาะแก๊สเข้าไปนะครับ มันจะเป็นเห็นไอ้เข็มไหม มันจะเจาะแก๊สเข้าไปจึ๊กเพื่อ ระบายแก๊สออกมาพร้อมใช้งาน อันเนี้ยแนะนำว่าถ้าจะใช้นะครับ ปิดให้สนิทก่อนค่อยหมุนเข้าไปในตัวแก๊สนะครับ อันนี้คือ การใช้เบื้องต้นนะครับ ที่เขา คิดว่า ผมคิดว่าเขาเอามาแต่ตัวหัวนะครับ ไม่ได้เอาแก๊สกระป๋องแบบนี้มาด้วย คือถ้าทำมาผมก็จะ คิดว่าน่าจะดีมากนะครับ แต่คือเขาไม่ได้ผลิตมาก็ไม่เป็นไรนะครับ คือมันมีแต่หัวแก๊สนะครับ มีแต่หัวเตาแก๊ส นี้นะครับ ขั้นตอนการใช้งานเมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วก็ ทำการจุดนะครับ อันนี้จุดแบบเบสิกพื้นฐานนะครับ เอาไอ้นี่ออกก่อน เผื่อมัน โดนนะครับ เคลียร์โต๊ะก่อน โอเค จุดนะครับ ค่อยๆหมุนนะครับ จนได้ยินเสียงแก๊ส นี่นะครับ เร่งหรี่ได้นะครับ เร่งหรี่ได้ อันนี้คือเปิดสุดของเขานะครับ อันนี้คือหรี่สุดของเขา ปึ๊บจนถึงปิดนะครับ ปึ๊บ นี่ปิดแล้วนะ นี่ครับ อันนี้คือ การใช้งานที่เขา หมายมั่นว่า มันจะใช้แบบนี้ แต่คือเขาลงมาเนี่ย เขาไม่มีแก๊สจำหน่ายด้วยก็ ไม่เป็นไรนะครับ ผมเองก็เห็นมานานแล้วนะครับ แต่เห็นว่ามันลดราคานะครับ ก็เลยเอามาลองนะ ส่วนตัวเนี่ยจะใช้เป็นแก๊ส ไม่ใช่เป็นแก๊สกระป๋องนะครับ ในการปิกนิก ผมจะใช้เป็นเตาน้ำมันมากกว่านะครับ เพราะว่าเตาน้ำมันมันค่อนข้างที่จะประหยัดนะครับ เวลาเราถอดออกก็ ออกแบบนี้นะครับ ก็ทำย้อนกลับนะครับ โอเค ต่อไปจะมาสาธิตการใช้งานของไอ้ตัวนี้กับแก๊สกระป๋อง พื้นบ้านพื้นฐานของเรานั่นเองนะครับ ไม่ใช่พื้นบ้านหรอก เป็นพื้นฐานที่เราเห็นกันบ่อยๆครับ ก็จะมีไอ้ตัวนี้นะครับอะแดปเตอร์ เราก็จะทำการใส่อะแดปเตอร์สวมเข้าไป กับไอ้ตัวเนี้ยเตาร้อนเนี่ยไม่ร้อน ก็เสียบไปอย่างนี้ครับ เสียบไปก่อนนะครับ ปิด หมุนให้อยู่ตำแหน่งปิดแล้วก็ ปิดนะครับปึ๊บ ปิดไปเลยครับ ปิดไปเลย ตัวไอ้หัวเนี้ยอาจจะฟิตนิดนึงนะครับ เพราะว่า เขาทำมาสูงนะครับ เพื่อป้องกันไอ้เกลียวมันจะล้มนะครับ โอเค ผมก็ แน่นระดับหนึ่งแล้ว โอเค แน่นแล้ว ปึ๊บ โอเค ทีนี้ก็ เอาแก๊สเนี่ยนะครับ มาซื้อมาด้วยเลย ให้รับชมกัน นี่ครับ เป็นแก๊สกระป๋องพื้นฐานนะ แล้วก็เกี่ยวตรงนี้จะมีเดือยอยู่นะครับ เดี๋ยวกล้องไม่เห็น เดือยอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีไอ้ตัวข้างบนเนี่ยจะเป็นที่ใส่กับ ช่องบากไว้นะครับ แล้วก็ ปึ๊บ แล้วก็บิด เนี่ยครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ นี่คือการใช้งานร่วมกับแก๊สกระป๋องพื้นฐานที่มีจำหน่ายอยู่ ทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ห้างจำหน่ายมินิมาร์ทนะครับ ทั่วไปจะมีจำหน่าย แบบเนี้ย มันจะเป็น มีจำหน่ายเพียงแค่ใน แอป นะครับแอปออนไลน์ แล้วก็มีจำหน่ายในร้านตัวแทนจำหน่ายพวกแคมปิ้งนะครับ ส่วนมากจะมีตัวนี้ นะแต่ทั่วไปเนี่ยจะไม่มีขายนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นที่ไหน นะแม้แต่ไอตัวที่ นำมาจำหน่ายเองก็ไม่มีขาย <laughs> ผมก็งงเหมือนกันกับเขานะ ไม่เป็นไร นะจะมาทำให้ดูนะครับ แล้วก็กาง เหล็กอย่างขาอย่างนะครับ เป็นขารองเตานั่นเองนะครับ เมื่อกางเสร็จแล้วนะครับ ก็ ผมว่ามันก็โอเคนะ มันก็เล็กดีนะครับ โอเค มาลองเปิดกันดูนะครับ แก๊สนี่เต็มนะครับ แก๊สใหม่เลยครับ โอ้ นี่ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ไฟนี่แรงครับ ไฟแรง ไฟแรงมากครับ เหมาะกับต้มน้ำต้มกาแฟนะครับ ต้มมาม่านะครับ ต้มบะหมี่ นะต้มซุปต้มอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ผัดทอดก็ได้นะ ถ้า อันนี้นะครับ ผมว่าค่อนข้างดีครับ ไฟเนี่ย ค่อนข้างโอเคนะครับ นะเป็นมินิรีวิวนะ อาจจะไม่ได้มีกระทงกระทะมา ให้ชมกัน ครับ เดี๋ยว สักครู่นะครับ เห็นว่ามันอยู่ใกล้มือนะ ก็เอามาดูครับ ก็กระทะประมาณนี้นะครับ วางได้ไหม วางได้ครับ แต่ค่อนข้างที่จะเสียวตกเหมือนกันนะครับ ว่าเตาก็น้อยมากเลยนะ เหมาะกับพวกเตากาแฟเล็กๆมากกว่าผมว่านะ สำหรับผัดทอดก็พอได้นะ ถ้าเป็น solo camping นะครับ คือ ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้า ประมาณนี้ผมว่าได้นะครับ โอเค ก็ ประมาณนี้ทำได้ไหม ครับวาง ก็พอได้ครับ พอได้ ครับ เสียงมันอาจจะดังเลยหน่อยนะครับ เพราะว่าผมทำในพื้นที่ปิดนะ อาจจะมาดูกันนะครับ เห็นไหม เริ่มเดือดแล้วนะครับ อันนี้ผม น้ำ ผมแบบเตรียมน้ำเมื่อกี้นะครับ ซูมไปดูใกล้ๆนะครับว่า นี่ครับ เห็นได้ว่าจะมีฟอง เริ่มผุดขึ้นมานะครับ คิดว่าร้อนร้อนไวนะครับ แล้วก็ไฟเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคนะครับสำหรับ การแคมปิ้งนะ แต่คุณภาพเดี๋ยวผมต้องรอดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไง แต่คิดว่าก็พอใช้ได้นะครับ ไม่ได้เทียบกับของแบรนด์นะครับ แต่ผมคิดว่า ถ้า นำไปใช้เพื่อ อะไรพวกนี้มันก็พอได้นะครับ ไม่ได้ใช้งานแบบหนักๆแบบนี้เพราะว่าวัสดุเขาก็ค่อนข้างที่จะประมาณหนึ่งนะครับ นี่ครับ โอ้ร้อนนะร้อนนะดีนะผมว่า ค่อนข้างดีนะไฟเนี่ยแรงนะครับ เนี่ยครับเดือดแล้วไม่กี่นาทีนะ ไม่ถึง2นาทีนะเริ่มเดือดแล้วนะครับ โอ้ใช้ได้ครับ เดี๋ยวจบคลิปนี้ก็น่าจะกินข้าวเลยนะครับ <laughs> น่าจะกินข้าวเลยนะครับต้มมาม่ากินแล้วกัน เนี่ยครับมาแล้ว ประมาณ2นาทีครับตอนนี้เริ่มมาแล้วฟอง นะ ดูกันว่าเขาจะเดือด ตอนไหน ครับนี่แค่แก๊สกระป๋องนะครับแก๊สกระป๋องแล้วก็ร่วมกับตัวนี้เลย นะครับไม่มีอะไรเป็นเบสิกพื้นฐานให้ชมกันนะครับว่า ไอ้ตัวเนี้ย ที่เราเห็นกันเนี่ย มันใช้ยังไงนะครับแล้วก็มีวิธีการแปลงเพื่อใช้งานร่วมกับแก๊สกระป๋องของเรายังไงนะครับคลิปนี้ มีจุดประสงค์แค่นี้แหละครับ <laughs> นี่ครับเริ่มเดือดแล้วครับ โอ้ไวนะ3นาทีประมาณ3นาทีนิดๆนะครับเดือดแล้ว ไวครับไวต้มไข่ต้มมาม่าเลย นะเนี่ยเท่านี้ก็ถือว่าชงกาแฟได้แล้วนะ เท่านี้ก็ถือว่าแบบชงกาแฟชง โกโก้ได้แล้ว นะครับ3นาที นิดๆครับ มาแล้วนะครับ เข้า4นาทีนะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวด้วยครับเหมาะกับการแคมปิ้งออกไป outdoor นะ โอ้มาแล้วครับ4นาทีครับ เดือดแล้วนะครับเดือดแล้ว ถือว่าไวนะ มันเริ่มผดฟองฟดฟดฟดตั้งแต่นาที2นาทีแล้วนะครับ โอ้เป็นไงครับ ใช้ได้นะครับใช้ได้ใช้ได้ ผมว่าใช้ได้เลยนะกับราคาของมันนะ คือซื้อไปฝาก ซื้อไปแจกยังได้นะครับราคา เท่านี้ <laughs> โอ้มาแล้ว คือซื้อไปเผื่อแบบเตาเราเจ๊งนะ ซื้อไปเผื่อแบบ ไปค้างแรมไปอะไรเงี้ยนะครับเหมาะเลยนะ โอ้โห แจ๋วนะอันนี้กระทะถือว่าเป็นกระทะไซส์เล็กนะครับ กระทะแคมปิ้งไซส์เล็กเลยตัวนี้นะครับ เดือดแล้วครับ พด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 แล้ว ใช้ได้นะครับ ปิดไฟก่อน โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับรีวิวนะครับ เอาไปวางไว้ก่อนกลัวมันเสียวมันตกนะ อีกข้อหนึ่งก็ระวังมันตกนะครับเพราะว่าไซส์มันเล็กมากครับก็ประมาณนี้ครับ สำหรับรีวิวก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับก็เป็นคลิปแรกของปีเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับช่องผม โอเคครับสวัสดีครับ